ก็วันนี้ ผมได้รับมอบหมายจากท่านผบ.ตร.ด้วยครับ แล้วก็เป็นหัวหน้าศูนย์หัวหน้าชุด หัวหน้าคณะทำงาน นะครับเรียกว่าคณะทำงาน ป้องกันและปราบปรามการแข่งรถในทางการขับขี่ ไม่คำนึงถึงความปลอดภัย ขับขี่รถประมาทหวาดเสียว หรือก่อความเดือดร้อนรำคาญนะครับ ซึ่ง เดิมเป็นศูนย์นะครับแล้วก็ปรับมาเป็นคณะทำงาน นะครับตอนนี้เนี่ยท่านผบ.ตร.มอบให้ผมเป็นหัวหน้าชุด นะหัวหน้าคณะทำงาน ก็ วันนี้เป็นการปฏิบัติส่วนหนึ่งของ กองบังคับการจราจรนะครับแล้วก็กองบังคับการสายตรวจและการพิเศษของกองบัญชาการตำรวจนครบาล ครับแต่เมื่อสักครู่นะครับเราก็ได้มีการประชุมกันในภาพรวม ของทั้งประเทศนะครับศูนย์เนี่ยเดิมทีเนี่ยครับ ท่านผบ.ดำรงศักดิ์ท่านเป็นคนขับเคลื่อนมานะครับแล้วผมก็รับ มอบนโยบายจากท่านแล้วก็ขับเคลื่อนต่อมา ตัวชี้วัดหรือการวัด ผลสัมฤทธิ์ของการ ปฏิบัติงาน ผมเน้นย้ำจาก เพื่อนข้าราชการตำรวจตลอดว่า เนื่องจากว่าการ ขับรถประมาทหวาดเสียวหรือไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือว่าแข่งรถในทาง นะครับค่อนข้างจะเป็นอันตรายกับ ผู้ขับขี่ผู้ปฏิบัติด้วย นะครับหรือเยาวชนด้วยนะครับก็จะเน้นว่าให้สืบสวนก่อนที่จะเกิดเหตุ โดยให้ไปประชาสัมพันธ์ก่อนนะครับจะเห็นได้ว่าที่ผ่านมากองบังคับการตำรวจนครบาล 3นะครับไปตรวจพบรถยนต์คันหนึ่งนะครับเห็นว่ามีพฤติกรรมหรือพฤติการการแต่งรถเนี่ยน่าจะเอาไปแข่งเอาไปขับซิ่ง นะครับก็ไปพูดคุย แล้วคุณพ่อคุณแม่หรือน้องคนนั้นก็ขับมาแต่งรถ ที่ถูกต้องตามกฎหมายอันนี้คือผลสัมฤทธิ์ที่สุดแล้วก่อนที่รถจะออกมาสู่ทาง นะครับแต่ตัววัดผลนอกจากการจับกุมหรือการดำเนินคดีแล้ว ผมเน้นให้คณะทำงานเนี่ยดำเนินการตลอดว่า อยากสะท้อนถึงความพึงพอใจของพี่น้องประชาชนที่ ศาลตัดสินลงโทษปรับ ลงโทษจำคุกกักขังหรือริบทรัพย์สินริบรถ ก็ส่วนหนึ่งที่คณะทำงานไม่ต้องการนะครับสิ่งที่เราต้องการจริงๆคือไม่อยากให้เยาวชน ออกมาแข่งรถเพราะอันตรายทั้ง ชีวิตตัวเองนะครับความเสียใจกับครอบครัวนะครับและที่สำคัญมัน ก่อความเดือดร้อนรำคาญของคนที่ทำมาหากินอยากพักผ่อนนะครับผมก็เลยว่าการสะท้อนเป้าหมายอาจจะไม่ใช่การจับกุมเป้าหมายคือความเดือดร้อนจะเห็นได้ว่าตั้งแต่ปี 2564 นะครับปีนั้นเราได้รับการร้องเรียนทาง 0191 01599 ผมจำน่าจะไม่ผิดประมาณ 6,186 เรื่อง 86 เคส มาจนถึงปีนี้นะครับเรารับทั้งหมด 3,489 เรื่องก็ลดไปเกือบครึ่งนะครับอันนี้ที่ผมอยากให้ตำรวจคณะทำงานทุกชุดนะครับอันนี้ไม่ใช่กองบัญชาการนครบาลอย่างเดียวทั้งภูธร1 2 3 4 5 6 7 8 9ด้วยเราก็จะช่วยกันประชาสัมพันธ์นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นผลการปฏิบัติที่กองบังคับการตำรวจจราจรเนี่ยจะเห็นว่าส่วนหนึ่งไปจับรถมาได้ส่วนหนึ่งศาลพิพากษาลงโทษครับส่วนหนึ่งศาลยึดรถเลยรถบางคันเป็นรถเก๋งรถกระบะ นะครับรถมอเตอร์ไซค์อันนี้ก็ เรียนให้พี่น้องสื่อมวลชนภาพ ในทราบในภาพกว้างๆนะครับผลสัมฤทธิ์จริงๆผมอยากสะท้อนไปทางพี่น้องสื่อมวลชนด้วยว่าอยากให้บอกคุณพ่อคุณแม่ อยากให้นำเรียนถึงเยาวชน นะครับ หรือคนที่ชอบ เสียงชอบแข่งชอบขับรถ ไม่ว่าจะ มีโครงการว่าจะไปขับขี่น้ำไม่อาบอะไรต่างๆการใช้รถใช้ถนนท่านมีสิทธิ์ในการใช้รถใช้ถนนแต่สิทธิ์ของท่านต้องไม่กระทบกระเทือนต่อสิทธิ์ของคนอื่นที่เขาจะต้องใช้ชีวิตด้วยความสงบ สิทธิ์ ของคนอื่นที่จะต้องขับรถด้วยความปลอดภัยเพราะฉะนั้นท่านต้องคำนึง และรักษาในส่วนนี้ด้วยครับนั่นเป็นหน้าที่ของทุกคนต้องรักษาสิทธิ์แล้วก็เป็นหน้าที่ที่ต้องไม่ไปรบกวนสิทธิ์ของคนอื่นเขานะครับก็อาศัยพี่น้องสื่อมวลชนนะครับสะท้อนให้เห็นเพราะว่าผลการงานของผมไม่ได้เน้นการจับกุมสักเท่าไหร่ก็บอกเลยเน้นการไปป้องปรามเน้นการไม่ให้ประชาชนเขาเดือดร้อนแล้วตัวชี้วัดนอกจากการจับกุมซึ่งเป็นจำนวนเป็นเอาพุทก็ได้ครับเรายังวัดความพึงพอใจของพี่น้องประชาชนจากเอาคำในส่วนหนึ่งด้วยก็คือที่ผมเรียนนะว่าการที่โทรมาเนี่ยลดลงไปครึ่ง นะครับแต่ก็ไม่อยากให้พี่น้องชุมชนว่าโทรจนไม่อยากโทรแล้วอันนี้ตำรวจต้องตระหนักในประเด็นนี้ด้วยนะครับก็ กราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนในภาพกว้างๆว่าไม่ใช่ผมคนเดียว ท่านเนี่ยเป็นผู้ร่วมปฏิบัติกับผมด้วยคือนำความหวังดีนำข้อหวังดีของผบ.ตร. ข้อห่วงใยของผบ.ตร.คือไม่อยากให้ตำรวจไปไล่จับ ไม่ใช่วันนี้บอกว่าประชุมเสร็จแล้วดำเนินการตามมาตรการแล้วโอ้โหไปไล่ขับรถไล่ล่ากันบนท้องถนนไม่ใช่บันทึกเทปบันทึกภาพดำเนินคดีภายหลังดีที่สุดคือไปเตือนเขาก่อนอย่าออกมาทำนะครับมีสิทธิ์ใช้รถใช้ทาง รักษาสิทธิ์ของตัวเองแล้วก็มีหน้าที่ต้องรักษาสิทธิ์ของคนอื่นด้วยไม่กระทบสิทธิ์ของคนอื่นด้วยนะครับก็เรียนในภาพกว้างๆในส่วนรายละเอียดทั้ง 5-6 คดีผมขออนุญาตให้เจ้าที่ผู้ปฏิบัตินะครับเขาก็ได้ชี้แจงให้น้องสื่อมวลชนทราบนะในรายละเอียดได้